คราวนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับทีมสีน้ำเงินได้บอลจะเป็นเกมรุกส่วนทีมสีเขียวจะเป็นเกมรับตอนนี้ก็จะกลับการเล่นการเป็น1 ต่อ 1 1 ต่อ 1นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเกมรับจะไม่สามารถเข้าไปตรงๆแบบนี้ได้ถ้าเข้าไปตรงๆปุ๊บเนี่ยเขาจะมี2ทางเลือกคือเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาทันทีเลย นะครับคู่ต่อสู้จะมี2ทางเลือกเลยเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เข้าตรงๆก็คือการเอียงข้างใดข้างหนึ่งซึ่งณตอนนี้ พื้นที่มันอยู่เกือบด้านริมแล้วมันจะเข้าตรงกลางตรงกลางจะมีพื้นที่ที่จะ เข้าไปทำประตู ได้เยอะเพราะฉะนั้น เอียงปิดทางส่งบอลตรงนี้ใช้เท้านำเท้าตามเอียงเข้าไปเพื่อให้ฟุตบอลออกไปทางด้านนี้ เพื่อให้เล่นด้านเดียว นะให้ออกด้านข้าง เอียงไปแล้วก็หาจังหวะที่จะ ชิงตัดฟุตบอลอันนี้คือหลักการง่ายๆบอลอยู่ตรงนี้ไม่ต้องให้เข้าข้างในแล้วเอียงแล้วก็ปิดทางเขาแล้วก็ยืนเท้านำเท้าตามเอียงตัวเอียงข้างเข้าไปนะครับในหลักของการเล่น1 ต่อ 1ถ้าสมมติคู่ต่อสู้อยู่2 ต่อ 1ก็ใช้หลักการเดิมเขาจะต้อง2 คนต่อ 1เกมรับเนี่ยลักษณะยืนตรงกลาง เพราะฉะนั้น เขามี2คนนี้ถ้าฟุตบอลแรกคุณยังไม่เข้าไม่เป็นไรยังไม่จำเป็นต้องเข้าหาถ้าคุณเข้าหาเขาจะทำ one two double pass ออกไปเพราะฉะนั้น2 ต่อ 1เราเป็นตัวน้อยเราต้องช้าๆหรือชะลอหรือเขาเรียกว่า delay เพื่อไม่ต้องรีบเข้าฟุตบอลถ้าคุณมาตรงนี้คุณอย่าเพิ่งรีบเข้าคุณก็ต้องค่อยๆปิดทางไม่ให้เขาส่งเขาขึ้นไปตรงนี้ก็ไม่เป็นไรเพื่อปิดทางส่งบอลแล้วก็คือใช้หลักการเดิมคือใช้ด้านข้างของลำตัวเข้าเอียงตัวแล้วก็ใช้หลักของการเท้านำเท้าตามเขาเลี้ยงไปเราก็จะปิดทาง เลี้ยงไปก็ปิดทางเพื่อที่จะไม่ให้ส่งไปตรงนี้ปิดทางปิดทางพอถึงตรงนี้ถ้าทางมันแคบเราอาจจะชิงตัดกับเขาได้เลยเมื่อเหลือพื้นที่ที่น้อยหรือแคบแล้วเราก็เข้าไปหาได้เลยแต่ถ้าเขาผ่านได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วมันก็ถือว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้จากที่เขาจะเล่นง่ายกลายเป็นว่าเขาเล่นยากขึ้นเมื่อไหร่ที่คู่ต่อสู้ตัวมากกว่าเล่นยากขึ้นโอกาสไปทำประตูก็น้อยลงไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่สามารถแย่งฟุตบอลได้แต่เราสามารถทำให้เขาเล่นได้ยากขึ้นนะครับ